สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้จะมาอ่านความรู้สึกของใครคนหนึ่งที่มีต่อคุณกันนะคะ ด้วยไพ่พี่พันตาสำรับนี้นะคะ ไพ่พี่พันตา Oracle Card สำรับนี้นะคะ จะมาเปิดสิบกว่าใบนะคะ ดูใครคนหนึ่งที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ นึกถึงชื่อก็ได้นะ นึกถึงชื่อ นึกถึงหน้านะคะ ไว้ว่าคนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็ได้นะคะ ตาลจะมาบอกก่อนว่าทุกการอ่านคำทำนาย การเปิดไพ่นะคะ ไพ่คือที่เปิดมาคือดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็รับแต่สิ่งดีๆไปในคลิปคลิปนี้นะคะ นำไปปรับใช้ไปเป็นไกด์ไลน์ไปเป็นแนวทาง เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเอง เป็นแรง healing heal จิต heal ใจให้กับคุณนะคะ ไม่เครียดไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะ วันที่เกี่ยวข้องค่ะ มีวันจันทร์ มีวันอังคาร มีวันพุธ มีวันพฤหัส และมีวันศุกร์ค่ะ วันนี้ไม่มีธาตุและราศีไม่มีลัคนานะคะ แต่จะบอกเป็นตัวเลขรวมทั้งอักษรย่อนะคะ ชื่อจริง ชื่อกลาง ชื่อเล่น หรือ เอ่อ สถานที่ที่เขาอยู่ จังหวัดที่เขาอยู่ อำเภอที่เขาอยู่ก็ได้นะ ตัวอักษรย่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่ไหนก็ได้นะ มีค่ะ มีตัว B นะคะ ตัว O ตัว P ตัว N ตัว R ตัว U ตัว L ตัว Y ตัว V ตัว D ตัว E W ตัว J ตัว Z นะคะ หรือตัว C ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียกนะ แล้วแต่จะถนัดนะคะ เอ่อ ไม่ทันแคปหน้าจอแล้วก็นำไปสลับกันก็ได้นะว่าทั้งหมดที่หมอตาลสุ่มมานะคะ ถ้านำมาต่อมาเรียงกันจะใกล้เคียงกับความเป็นเขาหรือเธอคนนี้หรือเปล่านะคะ มาเลือกไพ่กันเลย สับไพ่กันเลยนะ มาเปิดด้วยสามกองด้วยกันนะคะ ไม่ใช่สามกองสิ มาอ่านไพ่สามกองนะคะ จะมีที่ตาลบอกแล้วใช่ไหม Oracle พันตา แล้วก็สำรับนี้ค่ะ Hermit นะคะ การ์ดข้อความนะคะ รวมทั้ง อ่า Twin Flame Love Note ค่ะ Twin Flame Love Note สำรับนี้นะคะ มากันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ ดูนะคะ ความรู้สึกของใครคนหนึ่งนะคะ หรือข้อความที่เขาอยากบอกก็ได้นะคะ นึกถึง energy นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ หมอตาลจะเลือกประมาณสักสิบกว่าใบนะใครไม่รอช่วงนี้กดข้ามไปได้นะคะ กดข้ามไปได้เลยเนาะ มาดูข้อความสำหรับ Hermit นะคะ อืมอืมอ้าว ไพ่หล่นออกมาแล้วนะคะ ขอเลือกไว้ก่อน สิบข้อความนะคะ และสำหรับของ Twin Flame Love Note นะคะ Twin Flame Love Note จะเป็นแนวนอนนะคะ หมอตาลขอเลือก เก้า ใบนะ จะได้เรียงสวยๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านคำทำนายกันเลยนะ ขออนุญาตเก็บไพ่ไว้มุมนี้ มุมนี้เนาะ จะได้มีพื้นที่ในการอ่านการ์ดกันนะคะมาดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ สิบสอง ข้อความ เดี๋ยวหมอตาลขอเก็บ <laughs> ที่มันจะไม่พอเดี๋ยวขอเก็บไอ้ เอ่อ ลูกเต๋านะคะ ที่อันนี้ไว้เนาะ อุ้ย ชุดบนแรกอะ ทำไมมันค่อนข้างขมุกขมัวเหลือเกิน <laughs> ชุดบนแรก โอ้ย มี commitment นะจ๊ะ อ่ะ ใครกำลังรอกัน commitment นะคะ คำยืนยัน หรือว่าการอยากผูกพัน ผูกพันธนาการ การอยากมั่นหมายก็ได้นะคะ ข้อตกลงพันธะอะไรอย่างเงี้ย เออ จะได้นะ จะได้นะ อ่า Eternal Love นะคะ ไปสุดท้ายของเรานะจ๊ะ อืม อันนี้น่าจะไม่เห็นฝั่งนี้เนาะ ขอขยับนิดนึงนะคะ บอกเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ความเป็นตัวตนของเขานะ เขาอาจจะเป็นคนที่ introvert คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่ introvert ก็ได้นะคะ ไม่ได้ introvert จ๋าอะไรขนาดนั้นนะ ไพ่ใบนี้อาจจะแบบว่าติดจอ ติดจอมือถือนะ introvert ในที่นี้อาจจะชอบติดจอนะคะ ติดจอนานอ่ะ เอ่อ ชอบเล่นเกม หรือว่าชอบไถโซเชียลอะไรเงี้ยนะ คุณและเขาอาจจะ อืม ตามรู้สึกว่าคุณและเขารู้จักกันแล้วนะคะ ตามหน้าไพ่หน้าการ์ดที่เกิดขึ้นนะคะ รู้จักกันแล้ว และก็ คุณน่ะเข้าไปทำอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาด้วยนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ ไพ่ที่ขึ้นมาคือการที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะเข้าไปทำอะไรบางอย่าง เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ให้การช่วยเหลือคำพูดสนับสนุนการ support ก็ดีนะคะนะ คุณเป็นเหมือนพายุทอร์นาโด เป็นเหมือน เอ่อ แรงผลักดันในชีวิตของเขาเนี่ย พายุเกิดขึ้นนะคะ ภัยธรรมชาตินะ เป็นเหมือนคนที่เข้ามา ทำให้เขารู้สึก หวั่นไหว ตกหลุมรัก รู้สึกลุ่มหลง อะ มีการ cross เกิดขึ้นนะคะ คุณใส่ อะ เหมือนคุณเข้าไปทำคุณไสยเขาบางคนนะ แต่ตัวคุณน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตัวเป็น เพราะว่าการที่ทำให้เขารู้สึกว่าถูกคุณไสยหรือเปล่า ขูด ถูกคุณเล่นของ ทำของใส่หรือเปล่าแบบเนี้ย คุณไม่ได้ทำอะไรเลย แต่คุณน่ะมี energy ของการเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองนะคะ self love นะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี ไอ้การที่ self love ตัวเองนะคะนะ แบบนี้แหละมันเป็นเหมือนแรงดึงดูดทางด้านความรัก ให้ได้พบเจอกับคนที่มันเคมีเข้ากันนะคะ อะไรที่คุณ อยากจะให้มันเกิดขึ้นหรืออยากให้เป็นจริงเนาะ จักรวาลถ้า คุณเชื่อนะคะ จักรวาลเขาจะหนุนนำส่งมาให้ได้พบเจอกัน ให้ได้รู้จักกันเนี่ย การได้พบเจอกันของคุณกับคนคนนี้นะ มันเกิดความรู้สึกว่าคุณเข้าไปช่วยอะไรเขาบางอย่าง นะคะ อาจจะเป็นคำพูดนะคะ หรือว่าความเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไป support ไปสนับสนุนเขาอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ได้เน้นไพ่เรื่องเงินไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของจิตใจ support ทางด้านจิตใจ การช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือ การ healing อะไรบางอย่างนะคะ ในความเป็นเขา เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดี kindness ขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี และเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองด้วยนะ คุณมี energy energy ของความผ่อนคลาย การเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะะบางมุมคุณก็เป็น introvert หรือตัวเขานั่นแหละที่เป็น introvert นะคะ เอ่อเขาหรือคุณอาจจะทำงานในสื่อโซเชียลออนไลน์ได้นะคะ มันขึ้น online community นะคะทำงานในสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นหลัก ทำงานผ่านมือถือ ทำงานผ่านแท็บเล็ต iPad ทำงานผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ เป็นหลักนะคะ อยู่กับหน้าจอเป็นหลักเนี่ยแหละเนาะ มันก็เลยกลายเป็นคน introvert โดยแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ไม่ได้เป็น introvert ขนาดนั้นนะ การพบเจอกันของคุณกับเขาคนนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้กันค่ะ คุณและเขาเนาะ เข้าไปเหมือนส่งเสริมอะไรกันบางอย่าง บางอย่างที่เขา ไม่ได้รู้ บางอย่างที่เขาไม่ได้เรียนรู้ บางอย่างที่เขาแบบไม่เคยได้รู้ คุณก็เหมือนไปเปิดโลกทัศน์ ในชีวิตของเขา ตัวเขา ตัวคุณก็เช่นกันนะ ตัวเขาก็เข้ามาทำอะไรบางอย่าง ทำให้คุณได้เกิดการเรียนรู้มากขึ้นเนาะกับคนคนนี้นะคะ ต่างคนต่างเป็น แรง support ซึ่งกันและกันนะคะ random ความรักในวันนี้นะคะ Life and Learning ใช้ชีวิตและเรียนรู้กับมันนะคะ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคำแนะนำได้ดีด้วยนะ คนคนนี้จะเข้ามาซับเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ support เขานะคะ ทางด้านความรู้สึกนะ คนคนนี้อาจจะเจอก่อนที่จะเจอคุณนะคะ เขาอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ อืม เกิดเรื่องราวบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ เป็นเรื่องราวที่รู้สึกว่ามันกระทบจิตใจ มันเป็นเรื่องร้ายๆอะไรที่เขาเพิ่งจะผ่านมานะ แต่คุณก็เป็นคนแบบไปไป healing เขานะคะ ไปเหมือนว่า ไปเยียวยาเขาเนาะ เขาได้เรียนรู้อะไรจากคุณมากขึ้น และคนคนนี้ทำให้ รู้สึกแบบว่าหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ มันเกิดเรื่องในการ stop นะคะ break pause นะคะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย คนคนนี้นะ อืม มันทำให้เขาเหมือนอยากจะมีแรงฮึดนะคะ ในการอยากทำความรู้จักกับคุณ เหมือนคุณเป็นสิ่งดีๆนะคะ ในชีวิตที่เข้ามานะคะ อดีตเขาอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมานะคะนะ พลังงาน toxic ก็ดีในชีวิตของเขาเองนะ เจอเรื่องร้ายๆ เหตุการณ์ร้ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินก็ดีนะ หรือรวมทั้งความรักในอดีตของเขา คุณเป็นคนช่วยเหลือเขาเนาะ ในด้านต่างๆ ตาลจะไม่ลงรายละเอียดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร คุณเป็นเหมือน lucky number ค่ะ เป็นความโชคดีในชีวิตของเขา เป็นแจ็คพอตนะคะ เป็นเหมือนอนาคตเนาะ ที่เขามองเห็นแล้วว่าการได้รู้จักคุณและมีคุณเนี่ย ทำไมโชคดีจัง รู้สึกโชคดีจัง เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่ได้รู้ช่วงเวลาที่ได้รู้จักกัน ได้เรียนรู้กันนะ มันเกิดความประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาฝั่งเขาด้วยนะคะ ในหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรเงี้ย มันเหมือนดวงหนุนนำอะนะคะ เพราะว่าความสำเร็จเกิดขึ้นเนาะ success victory นะคะ มันเกิดขึ้นในฝั่งเขา หรืออาจจะฝั่งคุณด้วยกันได้นะ พอได้รู้จักกันใช่ไหม เฮ้ย มันเหมือนดวงมันหนุนกัน แล้วก็ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานเจริญขึ้นอะ อ่า ตำแหน่ง ตำแหน่งก็ขึ้นด้วย เงินเดือนก็ขึ้น เออ รายรับก็ขึ้น อะไรอย่างนี้เนาะ เป็นเหมือนเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มัน relax ต่างคนต่าง relax ต่างคนต่างผ่อนคลาย ต่างคนต่างได้เจอแล้วคู่ที่ใช่นะคะ คู่ที่แบบมันอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจนะคะ relax relaxation นะคะ relaxation น่ะ ใบเนี้ยการที่ได้เจอแล้วแหละ คู่ที่แบบอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ อยู่ด้วยแล้วไม่เป็นทุกข์ อยู่ด้วยแล้วไม่เครียด อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วมันจะเกิดในเรื่องของ commitment และ internal love ค่ะ commitment คืออะไรคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะหยิบจะจับจะจองคุณไว้ก่อนนะ <laughs> อยากจะจองคุณไว้ก่อนนะอะถ้าใครที่ยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะ จะมีการ contact หากันนะคะ หากันในที่นี้อ่ะ contact หา อื ญาติผู้ใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อเกิด commitment เกิดในเรื่องของการจอง การมั่น การมีพันธะสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ ร่วมกันระหว่างผู้ใหญ่ ระหว่างตัวคุณ ระหว่างตัวเขาเนาะ มันจะนำไปสู่รักระยะยาว รักที่ยั่งยืนในอนาคตนะคะ Eternal Love คือรักแท้ รักไร้เงื่อนไขได้ด้วยนะคะ ใบ ใบนี้เนาะ อยู่กันแบบแก่เฒ่า และเป็น soulmate ที่แบบเป็นรักแท้แน่นอนค่ะนะ soulmate เกิดขึ้นเนาะ Energy ดีนะ Energy พลังงานความรักวันนี้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้อความที่ใครคนนี้นะ เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ ไปดูกันเลยนะ พลังงานตัวเลขนะคะ ที่หมอตาลเปิดมานะ ใบนี้นะคะ ใบนี้หมายเลขหกสิบหกนะคะ หมายเลขหกสิบหก หมอตาลก็มองไม่ค่อยชัด ใบนี้หมายเลขสี่สิบค่ะ ไม่ใช่มองไม่ชัดไม่อะไรนะ หมอตาลสายตาสั้น <laughs> หมายเลขสามสิบแปดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ใบนี้หมายเลขสิบเจ็ด ใบนี้อะไรเอ่ย ใบนี้หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ใบนี้หมายเลขสี่สิบสาม หกสิบเก้า สิบสอง สิบเก้า สามสิบสอง สามสิบสี่ แล้วก็ห้าสิบนะคะ ตัวเลขอาจจะเป็น เอ่อ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายเบอร์มือถือก็ดี หรือว่าเลขทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ อะไรอย่างนี้เนาะ ได้หมด คุณก็นำไปดูว่า เอ๊ะ มันมีเลขจำนวนเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ถ้ามันมีวันที่ตรงกัน เอ่อ อักษรย่อนะคะ ที่ตรงกัน แล้วก็ตัวเลขที่ตรงกัน นั่นคือพลังงาน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใกล้เคียงและใช่กับ สถานการณ์ความรักในวันนี้ของคุณและเขานะคะ เอ่อ อักษรย่อที่ตาลบอกไปเนี่ย คือที่หมอตาลบอกไปนะคะ คุณนำไป นำไปแปลนะว่าอักษรย่อภาษาอังกฤษอะ พอแปลเป็นไทยแล้วอะ มันคือตัวอะไรนะคะ มันคือตัวอะไรสามารถแปลได้นะ มาดู Hermit สำรับนี้นะคะ ว่าข้อความที่เขาอยากบอกถึงคุณว่าอะไร คำพูดทำร้ายจิตใจกันบางคนนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของประเด็นคำพูดนะคะ ที่เข้ามากระทบจิตใจกันนะคะ บางคนก็พูดไม่ถนอมน้ำใจกัน บางคนก็ไม่พูดเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องด้วยปากแข็งปากหนัก หรือยังไม่ได้แสดงตัวตนก็ได้นะคะ บางคุณอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของ introvert ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่าง อยากเรียนรู้กันก่อน ต่างคน อ่า อาจจะไม่มีเวลา เขาอาจจะไม่มีเวลานะคะ เพราะว่ามันขึ้นในเรื่องของ online community ค่ะ คนที่ทำงานออนไลน์ บางทีเขาจะไม่ได้กำหนดเวลาตายตัวว่าเขาจะว่างช่วงไหนนะคะ ถ้าเป็นโปรเจกต์หรืองานอะไรที่มันเร่ง เขาก็จะต้องทำก่อน หรือคุณก็จะต้องทำก่อน คุณก็จะต้องไปโฟกัสก่อนนะคะ ทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์เนี่ย คือเขาจะไม่ได้กำหนดเวลาว่า เข้าแปดโมง <laughs> เลิกห้าโมงอะไรอย่างนี้ ไม่ได้เหมือนบริษัท ไม่ได้เหมือนโรงงานนะคะเนาะ อืม คำพูดทำร้ายจิตใจกัน หรืออีกหนึ่งความหมายที่หมอตาลรับรู้สึกได้ก็คือ บางครั้งเขาก็ไม่ได้พูดเลย บางครั้งก็หาย การติดต่อห่างห่างหายไปอะไรเงี้ย ไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้ทักคุณมาอะไรอย่างนี้นะ ทำให้เสียใจ ทำให้แบบ นอยจังเลยอะไรอย่างนี้เนาะ คุณทำให้เขาเจ็บ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เขาคิดว่าก็โอเคแหละเนาะอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ว่าง คุณอาจจะแบบติดนู่นติดนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาให้อะไรอย่างงี้นะคะ เอ่อ ใบนี้คืออะไรคะ เขาต้องการเวลามากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เพื่ออะไรบางอย่างนะคะ เพื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณมากขึ้น เพื่อได้เข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ เพื่อได้รู้ในมุมมองที่คุณเป็น ความเป็นตัวตนของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ ไม่ไวเลยตาลบอกเลยนะคะ การที่จะกลายเป็น eternal love และ commitment คุณจะต้องผ่านอุปสรรคการเรียนรู้การเติบโต การ self love นะคะ การ support กันนะคะ การช่วยเหลือกันบางสิ่งบางอย่าง ช่วยเหลือกันในบางครั้งก็อาจจะให้คำปรึกษาคำแนะนำอะไรแบบเนี้ย เพื่อเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ ผ่านช่วงเวลาหลากหลายปีนะคะ เพื่อที่จะเกิด commitment แล้วก็ internal love นะคะเนาะก็ต้องใช้เวลาเนาะในการศึกษาคบหาดูใจกันนะคะ เขาไม่กล้าจะมองคุณตอนนี้นะคะอ่ะไพ่ของการที่ เอ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจนะ มีพลังงานของคนที่เปิดใจยากนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่ ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ รวมทั้ง เอ่อเขามีความกลัวเกินกว่าที่จะพูดคุยกับคุณหรือทักหาคุณตอนนี้ อาจจะเป็นคนขี้เกรงใจนะ อาจจะเป็นคนขี้เกรงใจ เอ๊ะ ตอนนี้คุณจะว่างหรือเปล่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณยุ่งหรือเปล่า เอ๊ะ คุณทำอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่กล้าทัก รอคุณทักหรือเปล่า รอให้คุณทักไปหาหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ไพ่ของสองใบนี้นะคะ พลังงานของหมายเลขห้าและหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขดูที่หน้าการ์ดได้เลยนะ หมอตาลจะไม่ได้พูดเลยนะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ สามารถ ดูได้เลยนะคะ แล้วก็เขา เกรงว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงคุยกัน พูดคุยกันศึกษาดูใจกัน ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน เขาก็มีความกลัวว่าคุณจะเลือกเขาไหม คุณจะชอบเขาไหมนะ คุณจะเลือกเขาไหม คุณจะคบเขาเป็นแฟนไหมนะ อะไรเงี้ย คุณจะรับรักเขาไหมนะ มันเกิดคำถามในฝั่งเขานะคะ รวมทั้งใบนี้คืออะไรคะ บางครั้งเขาสงสัยว่าคุณแคร์ และยังคงใส่ใจในความสัมพันธ์ของเราไหมอะมันอยู่ในช่วงสถานการณ์คนที่มีประเด็นกับคนคุยนะคะ มีประเด็นและอยู่ในช่วงที่เป็นคุยกัน ยังไม่ได้เกิดเป็นแฟนกันเลยเนาะ เนี่ยสถานการณ์ที่ไพ่นะคะที่เป็นข้อความที่เขาอยากสื่อนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้กันนะคะกำลังแบบ ต่างคนต่างมาให้คำปรึกษาพูดคุยแล้วก็ ถามไถ่กันอะไรแบบนี้เป็นช่วงจีบกันอยู่แรกๆนะ อาจจะเป็นจีบแบบไม่สม่ำเสมอด้วย <laughs> หมอตาลคิดว่าอาจจะเนื่องด้วยเวลาของแต่ละคู่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ คุณอาจจะทำงานอีกช่วงเวลาหนึ่งและเขาอาจจะทำงานอีกช่วงเวลาหนึ่งเนาะ ก็เลยความรักความสัมพันธ์มัน มันยังไม่ลงตัวนะคะนะ อืม แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไปนะ ยังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไปตอนนี้นะคะ ใบนี้คืออะไรคะ ให้เขากอดคุณได้ไหม เขาอยากกอดคุณมากๆเลยนะ มีพลังงานของความคิดถึงและอยากกอดอยากอยู่ใกล้ๆนะคะ ใบสุดท้าย เขาอยากเริ่มต้นความรักกับคุณนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน สถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน กำลังดูกันอยู่ กำลังคุยกันอยู่ กำลังเปิดใจและเรียนรู้กันอยู่ อยากจะเริ่มต้นเป็นแฟนจริงๆจังๆนะ มันมี passion นะคะ อย่างไพ่ที่เราเปิดมากันใช่ไหม มันมีในเรื่องด้วยของอะไรนะ คอส คุณไสยหรือการที่ ทำไมรู้สึกคลั่งรักหลงไหลคุณมาก มีความต้องการคุณมาก นั่นเป็นพลังงานของฝั่งคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้คุณค่าตัวเองและรักตัวเองดูแลตัวเองดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาหล่อไหมสวยไหม แต่คุณก็ดูดีอะ อะ คุณเป็นคนที่ดูดีแล้วมันมีพลังงานแรงดึงดูดมีออร่าอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้หลงไหล หลงไหลใคร่ปลื้มแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมคุณนะคะ อยู่เสมอนะ คุณและเขามันเหมือนมีเคมีที่เข้ากัน มันมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมต่อต่อติด แล้วมันคลิกกันนะคะนะ มันเกิดแรงปรารถนาความต้องการในตัวคุณ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นความรัก ที่มันเป็นความรักที่จริงจังนะคะ การเกิด commitment การเกิดเป็นรักระยะยาว long term relationship ความสัมพันธ์ในระยะยาวอะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ พลังงานตัวเลขก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดูเลยนะคะ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาดูอีกหนึ่งสำรับกันนะคะ เป็นสำรับ Twin Flame Love Note นะคะ Twin Flame Love Note สำรับนี้เขาอยากบอกอะไรคะ เขาบอกว่า now is not the time ตอนนี้ยังไม่ว่างเลยจ้า เธอ เธอจ๋า ตอนนี้เรายังไม่ว่างเลย อันนี้เป็นคำถามฝั่งไหนคะ ฝั่งตัวคุณหรือฝั่งตัวเขาเนาะ ไพ่คำถามเกิดขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่ว่างเลยนะ ติดงานอยู่เลย ยังเคลียร์โปรเจกต์ ยังเคลียร์งานไม่ได้เลย อะไรแบบนี้นะคะ I need to sort things out first before I can come to you นะคะ เขาจะต้องไปจัดการเคลียร์งาน เคลียร์โปรเจกต์อะไรต่างๆก่อนให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ก่อนที่เขาจะมาหาคุณได้แบบตัวเป็นๆนะอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยไพ่ออกมาตรงกันเลยนะคะ รวมทั้งใบนี้คืออะไรคะ เขาคิดถึงคุณนะ แต่ตอนนี้ไม่เว <laughs> ไม่มีเวลาจริงๆ ตอนนี้ไม่ได้จริงๆนะ I miss you but I don't have time right now <laughs> ยุ่ง เออ ยุ่ง ต่างคนต่างยุ่งหรือเปล่าคุณและเขา เวลาให้กันก็เลยไม่มีนะคะ อะไรอ่ะ Can you hear me whisper your name?
เอ่ม คุณได้ยินไหม เขาคิดถึงคุณนะ เรียกชื่อคุณบ่อยๆมากนะคะ ในความคิดถึงในความรู้สึกนะ เหมือนนึกถึง เอ๊ะ ชื่อ A จุดๆๆนี้ อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงจังเลยนะจ๊ะ อ่ะ คุณ B จุดๆๆ คิดถึงจังเลย อะไรอย่างเงี้ย นึกอยู่กับตัวเอง แล้วก็เรียกชื่อคุณ อะไรแบบนี้นะคะ อันหมอตาลยกตัวอย่างนะ นาย A นาย A กับคุณ B นาง B อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ คุณรู้หรือเปล่านะคะ เรื่องราวของเราอ่ะ มันถูกขีดเขียนไว้ในจักรวาลหรือดวงดาวไว้แล้วนะว่ายังไงก็จะต้องทำให้ได้มารู้จักกัน พูดคุยกัน คบกันนะคะ เป็นโซเมท เป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่รักกันนะคะ อันนี้เขามีความเชื่อนะ อาจจะเป็นความเชื่อของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ We were always meant to meet is what written in the star นะคะเนาะ มันถูกเขียนเขียนไว้ในจักรวาลหรือดวงดาวแล้วนะ คุณรู้หรือเปล่าพวกเรานั้นนะ ที่ได้มารู้จักกันหรือรักกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันได้ถูกกำหนดไว้แล้ว มันถูกขีดเขียนไว้แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่นี้คืออะไรคะ Will you help me เขาอยากให้คุณช่วยอะไรคะนะ หรือคุณเข้าไปช่วยอะไรเขานะคะ ในจุดๆนี้คุณสองคนจะรู้กันอยู่นะคะ อาจจะไปช่วยในเรื่องของการให้ที่ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ เป็นแรง support แรงสนับสนุนที่ดีของคุณและเขา ที่เขามีกับคุณ ที่คุณมีกับเขานะคะ คุณก็นำไปดูนะว่าตรงหรือเปล่านะคะ ไพ่ที่เปิดมาอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณทั้งหมดนะคะ อาจจะมีหนึ่งใบ สองใบ สามใบก็เลือกรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ ไม่ซีเรียสจนเกินไปเนาะ We we together for a lifetime พวกเราน่ะเคยอยู่ด้วยกันมาหลายชั่วชีวิตหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ อันนี้เชื่อในเรื่องอดีตชาติ ถ้าใครเชื่อก็ใช้วิจารณญาณนะคะ เขามีความรู้สึกนะว่าเขากับคุณมันมีความผูกพันกันมากนะคะ ผูกพันทางใจนะคะ ถ้าใครได้ผูกพันทางร่างกายแล้วก็จะมีความลึกซึ้งกันมากนะ มันไม่สามารถตัดขาดกันได้ มันรู้สึกแบบว่า เออ มันเป็นคู่ที่ใช่ มันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหมาะใจเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ อาจจะเนื่องด้วยคุณทำคุณใส่เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เล่นของเขาหรือเปล่านะ แต่พี่ไพ่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คุณไม่ได้ทำอะไรนะ เพราะความเป็นตัวคุณอะเป็นคุณเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ด้อยคุณค่า ไม่ลดคุณค่าเนี่ยแหละ มันจะเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ใครต่อใครก็รักคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเพศตรงข้ามก็ดีนะคะ หรือเพศเดียวกันก็ดีเนาะ ถ้าคุณมี energy แบบนี้นั่นแหละค่ะ คือพลังงานแรงดึงดูดของจักรวาลที่มหาศาลมากๆ ที่จะนำความรักนะคะ การแบบนำความรักสิ่งดีๆมาให้คุณ แล้วก็นำแต่เรื่องดีๆเข้ามาให้คุณ ให้คุณได้พบเจอนะคะ อ่ะ นอกเรื่องนอกประเด็นอีกแล้วหมอตาล <laughs> I want to hold you in my arm เนี่ยอยากกอดคุณอีกแล้วนะ อยากกอดคุณไว้ใต้วงแขน อันล่ำบึกของเขาหรืออันแบบ ตุ้ยนุ้ยของเขานะ <laughs> อยากกอดคุณนะคะ ไว้ใต้วงแขนของเขาแล้วแบบ นอนหลับไปด้วยกันตื่นมาก็เจอหน้ากันอะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ I don't want to wait any longer, please be mine เขาไม่อยากจะให้ช่วงเวลามันเนิ่นนานไปกว่านี้แล้วอ่ะ โปรดเป็นของฉันได้ไหม โปรดเป็นของเขาได้ไหมคะ นี่คือพลังงานความรักของใครคะ ใช่พลังงานความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ใกล้เคียง ก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆแบบนี้ไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขมาให้กับ เอฟ ซี ทุกคนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ขอบพระคุณขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการ ให้คำอวยพรก็ดีการขอบคุณก็ดีนะคะ เป็นแรง healing ฮิวใจหมอตาลเช่นกันนะ ให้มีแรงใจในการทำคลิปดีๆ มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตต่อจากนี้ไปนะคะ การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ รวมทั้งได้พบเจอคู่ที่ใช่คู่ที่ถูกใจและเป็นคนรักที่เคมีเข้ากัน มีความเข้ากันได้ และเป็นคนที่ถูกต้องด้วยนะคะ ถูกเวลาและเหมาะสมนะจ๊ะ เป็นที่หนึ่ง เป็น number one ของกันและกันนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วจ้า